วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเตรียมเข้าตรวจสอบความเสียหายในเชิงลึกภายในอาคารสำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์ในวันพรุ่งนี้ โดยคาดว่าจะทราบผลใน สอง สัปดาห์ก่อนที่จะส่งให้ผู้ออกแบบซ่อมแซม นายสุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์นายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยกล่าวว่าจากการตรวจสอบลิฟต์ในอาคารที่ถูกเพลิงไหม้ยังสามารถใช้การได้ แต่มีทางขึ้นลงอยู่ศูนย์กลางที่เป็นลักษณะสามเหลี่ยมทำให้เกิดความสับสนและเป็นจุดอ่อนในการเข้าพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ส่วนเอกสารและอุปกรณ์ต่างๆถูกไฟไหม้ทั้งหมด รวมถึงพื้นที่ชั้น สิบ และ สิบเอ็ด อาจจะทำให้พื้นที่ชั้น สิบเอ็ด เกิดการยุบตัว ทั้งนี้ต้องตรวจสอบว่าความร้อนจากไฟแทรกซึมเข้าไปในเนื้อคอนกรีตมากน้อยเพียงใด และหากอาคารยังรับน้ำหนักได้ถึงร้อยละ แปดสิบห้า ก็แสดงว่ายังมีความแข็งแรงพอที่จะปรับปรุงและซ่อมแซมต่อไป โดยจะเร่งตรวจสอบให้เสร็จภายใน สามสิบ วันตามที่กทมกำหนด และในวันพรุ่งนี้จะเข้าตรวจสอบโดยคาดว่าภายใน สอง สัปดาห์จะทราบถึงความมั่นคงของอาคาร นางบุษกรแสนสุขประธานคณะกรรมการสาขาวิศวกรรมความปลอดภัย วสท กล่าวว่าอาคารดังกล่าวมีระบบอัตโนมัติ หากเกิดเหตุเพลิงไหม้ซึ่งปกติควรจะระงับเหตุได้ภายใน ยี่สิบ นาที แต่ก็พบว่าระบบไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากวันที่เกิดเหตุมีการฉีดยากันยุง ซึ่งควันจากยาอาจจะรบกวนอุปกรณ์ตรวจจับควัน ด้านพลตำรวจตรีก่อเกียรติวงศ์สุเมธผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองระบุว่าได้สอบปากคำพยานแวดล้อมไป สี่สิบห้า ปากแล้ว แต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ได้ ขณะที่นายอาทิตย์นันทวิทยา รองผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์กล่าวว่าไม่มีความเสียหายของโครงสร้างอาคาร ส่วนตึกสำนักงานใหญ่ต้องปิดชั่วคราวเพื่อความปลอดภัย ยืนยันเอกสารที่ถูกเพลิงไหม้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสจล.ด้านการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่สำหรับเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิต